สไตล์ออกแบบประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะสไตล์ออกแบบสไตล์เท่เลยสไตล์ประมาณนี้เลยนะ ใครที่ไม่ทันงานแบบว่าเบสบอลเมื่อเช้าก็เอาตัวนี้ไปได้นะที่จริงมันไม่ได้เบสบอลจ๋าขนาดนั้นแต่ว่าก็คืองานตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันมันเป็นงานบางนะแจ็คเก็ตบางของคุณผู้ชายนะคะเดี๋ยวหนูรีวิวให้ดูจากกระสอบนะ พร้อมหรือยังบ่ายเปิด sweat hood ไหม sweat hood หรอ
มีไหมพี่
น่าจะไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะ นะเดี๋ยวรอก่อนนะพี่เพราะว่าตอนนี้งานที่อยู่ข้างๆหนูอะรอ run แบบว่าเยอะมากเลยเออหนูแจ้งก่อนเรื่องงานไหมพรมลูกค้าใหม่ๆแบบจะถามเยอะมากว่า แอล เอส เอส มีไหมของหนูอ่ะมันจะไม่ใช่เป็น แอล เอส เอส ของหนูมันจะเป็น ห้าสิบห้า แอล นะของหนูมันจะเป็น ห้าสิบห้า แอล นะคะก็คือไหมพรมบางแขนสั้นเนี่ยแหละนะคะหนูมันจะไม่ทำเป็นรหัส แอล เอส เอส จะทำเป็นรหัส ห้าสิบห้า แอล นะ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันเด้อเลสหกสิบ เอส ใช่ไหมเดี๋ยวระหว่างนี้ให้น้องโชว์ไปเรื่อยๆ เรสหกสิบ เอส ตอนนี้ของหมดพี่หกสิบ เอส มีเป็นของป้ายบลูป้ายคิงแล้วก็ ตัวแพนด้าตัวแพนด้าก็ยังน่าจะมีอยู่นะหกสิบ เอส อะนะคะเล่นได้เหมือนกันนะคะมา รายการนี้เลยรหัสนี้รหัสอะไรวะ
ยังกี้ครับ
มาลูกค้าขา รุ่นนี้นะคะเป็นงานแจ็คเก็ตบางของคุณผู้ชายนะคะแจ็คเก็ตบางของคุณผู้ชายกระสอบสีเขียวแบบนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะรุ่นนี้เป็นงานเวียดนามใครที่มาใหม่ๆจะไม่รู้ว่างานเวียดนามคืออะไรเพราะปกติลูกค้าจะไม่เคยเจองานเวียดนามจากที่ไหนหรอกแต่อันเนี้ยหนูจะมีเป็นตู้งานเวียดนามเข้ามางานเวียดนามก็คือจะเป็นเกรดแบบค่อนข้างที่จะหัวผ้าทั้งหมดเลยนะคะเป็นเกรดหัวผ้าทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นไซส์สามสิบห้ากิโลกรัมนะคะโรงงานเดียวกับป้ายแพนด้าแต่ว่าลายผลิตไม่ทับกันแน่นอนนะคะแพนด้าก็ยังมีหัวผ้าเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เขาแพ็คแพนด้าอะไรเสร็จปุ๊บเหลืองานเวียดนามเท่าไหร่อย่างเงี้ยหนูก็จะเอาเข้ามาให้แต่ว่ามันจะมีไม่เยอะนะคะรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้ารอกันเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับงานแจ็คเก็ตบางชายลูกค้าดูมาดูได้เลยเพราะว่าผ้าใหม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะอาดมากนะคะมันจะมาเป็นถุงนะแม่สามสิบห้ากิโลเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะแต่ถ้ากระสอบเขียวมันมีฉีกขาดหรืออะไรอ่ะหนูจะเปลี่ยนเป็นกระสอบขาวให้นะรุ่นนี้ น้ำราคาเท่าไหร่ อ่ะ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะพี่สามสิบห้ากิโลมีกี่ลูกจ๊ะ มีอยู่สิบเอ็ดลูกค่ะพี่ก๊อฟมีอยู่สิบเอ็ดลูกตัวนี้นะเวียดนามนะ วี เอ็น อ่ะอุ้ยโทษ อ่ะมีอยู่สิบเอ็ดลูกนะคะมีอยู่สิบเอ็ดลูกอันนี้หนูทำรีวิวแยกปะ เดี๋ยวหนูจะปล่อยรหัสลูกรีวิวให้ก่อนนะคะสามสิบห้ากิโลกรัม สี่พันห้าร้อย บาทเดี๋ยวเราต่อตัวนี้กันเลยนะคะลูกค้าจ๋ารุ่นนี้ผ้าใหม่สะอาดมากใครที่ไม่เคยเล่นงานจีนนะคะอยากเริ่มเล่นงานจีนลองงานนี้ก่อนลองเกรดเวียดนามก่อนนะคะพี่ลองเกรดเวียดนามก่อนหรือว่าใครที่ปกติขายงานผ้ากระสอบอยู่แล้วอะอยากเอาหัวอยากหาหัวผ้ากระสอบหัวผ้าไปเพิ่มเอาได้เลยนะคะรุ่นนี้งานแจ็คเก็ตบางชายนะแจ็คเก็ตบางชาย สามสิบห้ากิโลกรัม สี่พันห้าร้อย บาทนะคะมีอยู่สิบเอ็ดลูกเดี๋ยวหนูปล่อยรหัสลูกรีวิวก่อนขอรหัสจ้ะ คอควายสามสิบสี่ค่ะตีกระดิ่งให้หน่อย คอควายสามสิบสี่ค่ะพี่ได้งานแบบใหม่ๆเท่ๆเลยนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทมีงานสไตล์วาซิตี้ติดปนไปด้วยนะคะคอควายสามสิบสี่ สี่พันห้าร้อย บาทคอควายสามสิบสี่โซเอาค่ะ เดี๋ยวจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้หน่อยได้ปะนับเนาะ เดี๋ยวหนูนับจำนวนตัวให้เพราะว่ามีลูกค้าถามมานะคะเดี๋ยวหนูนับจำนวนตัวให้หนูขออนุญาตนะถ้ากระสอบเขียวมันมีฉีกขาดเดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนเป็นกระสอบขาวใหม่ไปให้นะคะแต่ว่าจำนวนตัวได้ครบแน่นอนคอควายสามสิบสี่โซเอาแล้วขอรหัสลูกใหม่จ้ะ
คอควายสามห้าค่ะ
คอควายสามสิบห้าค่ะพี่คอควายสามสิบห้าค่ะจำนวนตัวเฉลี่ยประมาณการหนูว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบไหมหนูไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองให้น้องนับให้เนี่ยแนววอซิตี้แบบเนี้ยลูกค้าสวยมากเลยคอควายสามสิบห้ามาได้เลยค่ะพี่ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะแล้วใหม่มากแม่หนูการันตีเลยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเกรดที่ค่อนข้างจะหัวผ้าล้วนเลยตำหนิหรืออะไรอย่างเงี้ยจะมีค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะคะน้ำหนักสามสิบห้ากิโลกรัมนะคะลูกใหม่คอควายสามสิบห้านะพี่นะคอควายสามสิบห้ามาได้เลย เดี๋ยวงานอื่นๆเดี๋ยวหนูไปต่อให้นะคะยังมีอีกหลายงานเลยจ้ะ อาจจะเป็นแบบว่าหนูจะรันงานเวียดนามยาวๆแล้วอาจจะมีขั้นเป็นงานแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะงานกระสอบด้วยนะ มีลูกค้าถามหาสเวตเตอร์มาว่าเปิดไปยังหนูเปิดไปไลฟ์ก่อนหน้านี้แล้วนะแม่เปิดให้ดูหน้าไลฟ์เลยสามลูกนะคะแต่ว่าตอนนี้สินค้ายังมีอยู่นะอยากรู้รหัสอะไรเพื่อ ซี เอฟ อ่ะพี่ถามหนูมาได้เลยทางหน้าไลฟ์นะคะเดี๋ยวหนูแจ้งรหัส ซี เอฟ ให้นะคะ
ลูกไก่ยังว่าอีก
ลูกใหม่ยังมีอีกสิบลูกนะคะลูกค้าลูกใหม่ยังมีสิบลูกหนูบอกก่อนว่างานเวียดนามอ่ะถ้าลูกค้า เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าลูกค้าซื้อแล้วลูกค้าติดใจหรือว่าลูกค้าแบบเล็งๆอยู่แต่ยังไม่เอาตอนเนี้ยถ้ามันหมดอ่ะลูกค้าต้องรออีกประมาณ ต้องรออีกประมาณแบบสี่ห้าเดือนเลยนะคะได้ทั้งหมดหกสิบสี่ตัว นะจดไว้ให้พี่หน่อยได้ไหมอ่ะ หกสิบสี่ตัวรหัสเนี้ยได้หกสิบสี่ตัวได้อยู่ที่ประมาณนับบนราวยัง ได้อยู่ที่ประมาณหกสิบสี่ตัวนะพี่ได้งานหัวผ้าไปเลยนะคะได้งานหัวผ้าไปเลยจ้ะ เวียดนามคือเขาจะเน้นความใหม่นะลูกค้า ต้นทุนตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทแต่ว่าลูกค้าจะได้งานใหม่เลยค่ะโก้ขายาวตอนนี้สินค้าหมดนะคะพี่ สินค้าหมดนะตอนนี้นะ ต้องรอหลุดจองอย่างเดียวเลย วันนี้หนูตัดยอดสามทุ่มนะคะ ลูกค้าที่ ซี เอฟ ได้ก็อย่าลืมโอนยอดด้วย อย่าปล่อยหลุดนะแม่ เพราะว่า ถ้าปล่อยหลุดอ่ะเดี๋ยวมันจะติดแบ็คลิสต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอไว้ F งานแบบตู้ตู้ต่อๆไปอะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีตู้เข้าอีกหลายตู้เลย นะจ๊ะ ยืดแบรนด์รีวิวหรือยังยืดแบรนด์รอบนี้มันมาแต่ยืดแบรนด์ของผู้หญิงนะพี่นะ มันมาแต่งานยืดแบรนด์ของผู้หญิง แต่ว่าเดี๋ยวน้องไล่ขึ้นให้นะจ๊ะ เดี๋ยวไล่ขึ้นให้นะ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สักทีลูกค้าถึงถึงขนาดไปตามในกลุ่มเลยอะในกลุ่มไลน์อะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ไปขอเข้าได้นะ อันนี้ลิซ่าปะ มือข้าง